รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่แนนทำอะไร
กินข้าวอยู่
<laughs> กวนละทำ
เป่าลูกโป่งอยู่ค่ะ
มันใช่เวลาไหม
ใช่สิ วันนี้เราจะมาในมาแบบว่าพูดเรื่องปีใหม่กับ
เหรอ
คริสต์มาสดูดิดูแดงดูแล้ว
<laughs> นึกว่า นึกว่าไม่นึกว่าอู้งานความจริงอ่ะแบบอู้งานก็บอกเข้ามาเหอะ
แดงอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ทำท่าแบบเตรียมตัวฉลองปีใหม่แล้วอ่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องงานเรื่องกินเรื่องปาร์ตี้มันเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันใช่ไหม
ตาเราไว้เรื่องเดียวกันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายมาข้างหน้า โอ้ยทำงานใช่ป่ะ
เออเนี่ย
อ่ะอ่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาใน คอนเทนต์ของวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะคะ ดูสิเราจัดไว้แบบนี้เนี่ยอีกนิดนึงจับฉลากเนี่ยกลับบ้านได้เลย
ใช่
อ่ะ
วิบวับวิบวับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์คำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาสภาษาจีนจะเรียกว่า圣诞节
ค่ะ เซิ่งต้านเจ๋เอ้ยเออ
เออทำดี 圣诞节เอาอีกดิ
เซิ่งต้านเจ๋
ไม่รับมุกกับน้องเลยอ่ะ
เขาไม่ทับศัพท์กันเหรอ
ไม่ไม่ทับศัพท์คำนี้圣诞节ไอ้圣诞เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอะไรวะจุดกำเนิดของคริสตกาลเหรอ <laughs> พูดภาษาไทยไม่ถูก
เซิ่งตัน อ๋อโอ้โหความรู้แน่นมาก
เออใช่มันจะประมาณนั้นแหละ
เออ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 
ไปเปิด Google อีกทีนะโอเคป่ะอ่ะโอเคคริสต์มาสมาแล้วอ่ะ 圣诞节
อ่าได้ได้ คริสต์มาสอ่าอ่า เซิ่งตั้นเจ๋
ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าซานตาคลอสนะคะซานตาคลอสก็คือ圣诞老人
เซิ่งต้านเหล่าเจ๋อเจอ
老人
โอ้
<laughs> เจอตรงไหนวะ
ไม่แล้วอะเราสื่อนี่แบบว่าจะจะต้องแบบมี
ห่อลิ้นกันมา นิดนึง
เชิงตั้นอ่ะเชิงตั้นแล้วก็
圣诞老人
เหล่าเหยวเหยว
人
เหยินนะเออ
เออเออ
ด่าแล้วบอกว่าวะ เชิงตั้นเหล่าเหยิน
มันเป็นรอเรือที่จริงอะรอเรือเด
เหยวเหยว
เล 人
เลเลเล
หนูคือตอนแรกหนูออกเสียงถูกนะหนูดูลิ้นพี่แนนหนูจะทำตามพี่แนนตอนนี้ เอาใหม่圣诞老人
เชิงตั้นเหล่าเหยวเหยินเหยิน
เออไม่ต้องฟังพี่แนนนะคะฟังให้เราชื่อก็พอแล้วนะคะเออ
เหลิน อ๋อเหลินเหรอเหลินเหลินเหลินโอเค
人ใช่ 圣诞老人ก็คือเป็นเหล่า人เนี่ยแปลว่าคนแก่
เหล่าเหลินอ๋อเราเหลินเราเหลิน
เข้าใจไหมคนแก่ในวันคริสต์มาสไงก็คือ
เหล่าเหลิน
พี่แนน <laughs> คือซานตาคลอสนั่นแหละโอเคไหมอ่ะ
เออเออเออ เออ
ทีนี้พอเอาดูขอดูโพยนิดนึงจำไม่ได้
อะไร เออก็ดูสินี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
อ่ะพอวันคริสต์มาสมันต้องมีอะไรอีกพี่แนนคิดดิต้นอะไรต้นอะไร
มี ต้นต้นคริสต์มาสต้นอ่าต้นคริสต์มาส
เออมันต้องมีต้นคริสต์มาสใช่ไหม ต้นคริสต์มาสภาษาจีนจะเรียกว่า圣诞树
เชิญตั้นชู่
ใช่圣诞树
เชิญตั้นชู่
เพราะว่าชู่เนี่ยมันจะแปลว่าต้นไม้ใช่ปะล่ะ
ต้นไม้อ๋อก็ต้นไม้คริสต์มาส
อ่าใช่ต้นไม้วันคริสต์มาสก็คือต้นคริสต์มาสนั่นแหละโอเคไหมทีนี้ซานตาคลอสเข้ามาแจกอะไรคะ
เอ อ ของขวัญว่าจะเจอฉันหนาวอ๋อไม่หรอกอะไรอะไรอะไรยังอ่ะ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 
<laughs> นัดกันนิดนึงนัดกันนิดนึง
อ่ะ
อ่าซานตาคลอสเข้ามาแจกอะไรก่อน
ของขวัญ ของขวัญ
แจกนี้ใช่ปะเออแจกของขวัญ
โอ้ย
กล่องเปล่ามันโคตรเบาเลยโคตรเบาเลย
เชี่ย
เบามากข้างในมีของปะเนี่ย
เฮ้ยมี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 ของปะวะเอออ่ะ
อ่ะของขวัญของขวัญภาษาจีนเราจะเรียกว่าหลี่อู้
ของขวัญของขวัญ หลี่อู้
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 ใช่แต่ทีนี้พอมันเป็นของขวัญวันคริสต์มาสใช่ไหมเราจะใส่คริสต์มาส
เชิงตันหลี่อู้เอ้
เฮ้ยฉลาด
ยไหมโอ้พัฒนาแล้วนะจ๊ะเออ
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องสอนเลยก็จะเป็น圣诞礼物
เชิงตันหลี่อู้ไอ้
สุดยอด ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าพี่แนนจะฉลาดขนาดนี้ วันคริสต์มาสเราก็ต้องแบบ
ประดับประดับประดาใช
ประดับด้วยลูกโป่งใช่ไหม่ ลูกโป่งภาษาจีนคือชี่เฉียว
ลูกโป่งลูกโป่ง ชี่เฉียว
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 ถูกต้องค่ะดีมาก
ชี่เฉียว
อ่าทีนี้พอหลังจากคริสต์มาสแล้วเป็นเทศกาลอะไร
ปีใหม่
เออมันคือปีใหม่ใช่ไหมคะ
ปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่เนี่ยภาษาจีนจะเรียกว่า元旦节
เหยียนตั้นเจ๋เหยียนเหยียนอ๋อเหยียนอ่าเหยียน
元เออดูปากด้วยนะ 元旦节
เหยียนตั้นจีอ่า
เออ 元旦节ก็คือเป็นเทศกาลปีใหม่จริงๆแล้ว
เทศกาลปีใหม่
ไอ้元旦เนี่ยไอ้ตัว元เนี่ยมันจะแปลว่า
เหยียน
อันดับหนึ่งสิ่งแรกสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนตั้นเนี่ยมันจะแปลว่ารุ่งอรุณแสงอรุณอะไรอย่างเงี้ยรวมกัน元旦节ก็เหมือนแบบแสงอรุณแรกของปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เออมันก็เลยกลายเป็นแบบเทศกาลปีใหม่อ่า
อ่า อ๋อ แสงแรกเออเป็นพี่ตูนเลยแสงแรกเลยว่าเออ อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ โอเค
ไปต่อ
ดูสคริปต์ว่า <laughs> ลืมไงอ่าทีนี้
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังลืมคำว่าไฟประดับนี้ปะ
มีมีมีไฟพวกนี้เราก็เรียกว่าตึงได้เหมือนกันตึง
ไฟไฟแวบแวบแวบ เติงเติงเติงคำเดียวแปลว่าไฟ
ใช่ตึงใช่พวกดอกไม้อย่างเงี้ยดอกไม้ที่ประดับประดาในวันปีใหม่ใช่ป่ะดอกไม้อย่างเงี้ยเราเรียกควา
เออ เออเออ ฮวา
ใช่
ฮวา
ควา
ฮวา
ถ้าเป็นดอกไม้ปลอมๆแบบนี้นะคะปลอมแบบนี้อืมดอกไม้ปลอมๆนะคะเราจะเรียกว่า
ปลอม ปลอม ปลอมโดนด่า
จ่าควา
จ่า จ่า
เออ
จ่าฮวาเอ๊ะ
ถูกต้องค่ะจ่าควาถูกต้องพี่แนนฉลาดเหรอวันนี้ไม่ต้องสอนเยอะ
จ่าฮวา เอ้ย
<laughs> คืออ่ะทีนี้พอในเทศกาลปีใหม่แล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะคำว่าเมื่อกี้เราสอนคำว่า元旦ไปใช่ป่ะ
เหยียนตั้นอืม
ในภาษาจีนมันก็จะมีคำว่า New Year อย่างเงี้ยเหมือนกันเออ New Year ภาษาจีนคือ新年
อ่า ชินเหนียน
新年
ชินเหนียนอืม
ถูกต้องค่ะ 新年ผ่านไปแล้วทีนี้ อ่ะพอเรา พอไปถึงเนาะพอไปถึงแบบว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถูกไหมอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จำไว้เลยนะสี่คำหน้านี้
อืมอืม อ่า
ฟังดีๆนะคะฟังดีๆ迎新送旧
หยิน
迎
หญิง
新
ชิน
送
ซ่ง
旧
จิ้ว
อ่า迎新送旧
หญิงอะไรนะชิน
新เอ้ย 新
ชินเหรอหญิงหญิงชินซ่ง
送旧
จิ้วเออ
เออ 迎新送旧แปลตรงตัวเลยต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าแค่สลับกันเข้ามาไง
หญิงชินซ่งจิ้ว อ๋อสลับกัน
เออภาษาจีนเขาจะสลับกันมาเขาเอาปีใหม่มาก่อนคือต้อนรับปีใหม่แล้วส่งท้ายปีเก่าก่อน迎新คือเป็นการต้อนรับปีใหม่ใช่ต้อนรับอะไรใหม่ๆส่งจิ๋วก็คือส่งท้าย
อ่า อืม หญิงชิน ซ่งจิ้วส่งท้าย
เก่าๆอะไรอย่างนี้โอเคไหม
อ่าโอเค
อ่าพอเราพอคืนวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราต้องทำอะไรกับช่องสามคะ
ทำอะไรคะ
เขาดาวไง <laughs> ก็เขาดาวกับช่องสามไงพี่ไม่เคยเขาดาวกับช่องสามเหรอ
พี่เขาทุกช่องเลย
<laughs> แหมเราเราต้องเขาดาวด้วยทีนี้เขาดาวใช่ไหม
เขาดาวคำว่าเขาดาวนับถอยหลัง
เต้าสู่
เต้าฉู
เอาไหม
เอาเหรอ
<laughs> พอยังไม่จบไม่ไม่จบ
ยาวเหรอ อ๋อเหรอเหรอเหรอหนู
เอาใหม่
เขาโถ
เขาดาวนะคะเต้าสู่จี้时
เต้า
เต้าสู่
เต้าฉู
จี้ 时
จี้ จี้ฉือเต้าฉูจี้ฉือเออ
ใช่ โอเคเต้าสู่จี้时เอาอีก
เต้าฉูจี้ฉือ
<laughs> โอเค
เขาดาวดูยาวจังหวะเขาดาวสองคำเองอ่ะเต้าฉูจี้ฉือ
พี่แนนต้องให้ต้องให้ ต้องให้สะกิดพี่แนนเนี่ยเออยังไม่จบเลยถ้าสมมติว่าเขาดาวปีใหม่ต้องเอาหัวคำว่าปีใหม่เข้าไปอีก
โอ้โห อ่ะปีใหม่ปีใหม่อ่ะ
เอาให้จบ 新年
ชินเหนียนเออ
เออ 新年倒数计时
ชินเหนียนเต้าฉูจี้ฉือเออ
เออ โอเคโอเคไหมนี่แปลว่ามันจะแปลว่าเขาดาวปีใหม่นะคะ
ยาวเหลือเกิน เออเขาดาว
โอเคปะ
อืม
ทีนี้พอเราแบบว่าคนไทยจัดปีใหม่เราต้องมีการทำอะไร
ปาร์ตี
เออ้ เออจัดปาร์ตี้ใช่ไหมทีนี้จัดปาร์ตี้อ่ะภาษาจีนเราจะเรียกว่าแบบแบบว่าปาร์ตี้งานเลี้ยงเฉลิมฉลองของงานปีใหม่ใช่ไหมเรียกว่า新年晚会
โอ้ เลี้ยงฉลองอ่าฉลอง ชินเหนียนหวานหุย
新年晚会
ชินเหนียนหวานหุย
ถูกต้องค่ะ新年晚会โอเค
ที่อย่างเงี้ยคล่องปากเชียวเออ
อ่าแล้วถ้าแบบแบบแบบหนูอย่างเงี้ยสายธรรมะธรรมโมอย่างหนูอย่างเงี้ย
อ่ะ
สายธรรมะธัมโม อย่างเงี้ย
สวดมนต์ข้ามป
ก็ต้องแบบไปเอี อไปสวดมนต์ข้ามปีแบบของหนูอย่างเงี้ยแบบพี่แนนคงเข้าวัดไม่ได้หรอกร้อนเนี่ยดูท่าใช่ปะไม่เหมือนหนูเดี๋ยวพาไปสวดมนต์ไหมปีนี้
สวดมนต์ เออนุ่งขาวห่มขาว เข้าเข้าอีกทีก็ตอนตายเลย
บางคนใช่ไหมคะเขาก็จะไปแบบสวดมนต์ข้ามปีอะไรอย่างนี้นะคะภาษาจีนก็มีเหมือนกันถ้าสมมติว่าสวดมนต์เนี่ยเราจะเรียกว่าเนียนจิง
มนต์ข้ามปี เนียนจริง
ใช่เนียนจิง
จริงเนียนจริง
อ่าเนียนจิงคือสวดมนต์ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเนียนจิงเอ่อสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมข้ามปีใช้คำว่าขว้าเหนียน
คว้าเหนียน
เออขว้าเหนียน
สวดมนต์ข้ามปี
อ่าทีนี้ลองเรารวมกันนี่จากการที่พี่แนนเรียนภาษาจีนมาหลาย
อ๋อลืมแล้ว
อี พี แล้วเอารวมกันให้ถูกดิมีขว้าเหนียนกับเนียนจริงแล้วตอนนี้สวดมนต์ข้ามปี
คว้าเหนียน สวดมนต์ข้ามปีมันจะต้อง
เออเอาเอาเอาให้ถูก
มันจะต้องสวดมนต์นอกข้ามปีขึ้นก่อนปะ
อุ้ย
ถูกปะใช่ปะ
ทำไมพี่แนนฉลาดจังวะ
เฮ้ยมันสลับกันเอ
นี่
อ
ไม่ใช่พี่แนนไม่สอนแต่ว่าหนูสอนดีหนูสอนดีโอเคปะโอเค
ใช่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 เออเออ ขออีกอะไรนะอะไรเนียนเนียนเนียนนะ
跨年
คว้าเหนียนแล้วก็
เออ เนียนจริง
เนียนจริงอ่าคว้าเหนียนเนียนจริง
อ่าทีนี้สวดมนต์ข้ามปีรวมกันก็จะเป็น跨年
คว้าหนิงอะไรนะ
เอาใหม่
ลืม
跨年念经
ต้องจดแล้วอะไรเออคว้าเหนียอะไรนะคว้าเหนียน
念经
เนียนจริงคว้าเหนียนเนียนจริง
เอออีกรอบนะคะพี่แนน跨年念经
คว้าเหนียนเนียนจริง
ถูกต้องดีมากนี่เห็นไหมเราได้สวดมนต์ข้ามปีไปแล้วนะคะทีนี้แบบถ้าสมมุติเขาเรียกว่าอะไรนะเราออกไปอยู่ข้างนอกเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องทำแบบจุดอะไรพี่เออ
จุดพลุจุด พลุจุดพลุ
ก็มีจุดพลุจุดพลุถูกไหมเออไอจุดพลุอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า放烟火
เออจุดพลุเออเออ ฟางเยี่ยน หัวเยียน
เยียน เออ 放烟火
ฟาง ฟางเงียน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 
อีแนนไม่ได้ไม่ได้คำนี้ไม่ได้
โอ้
ไม่มีในภาษาจีนใจเย็นโอเคไหม
อุ้ยติดปาก
อืมรู้เลย
ขออีกทีขออีกที
ฟ้า
เอาคำนั้นคำเดียวเลย
เอียน
เงียนเงียน
ไม่ใช่เงียนเอียน
เดี๋ยวนะมองไม่สบายแล้วทุกอย่างมันขึ้นจมูกขึ้นจมูกมันฟางเอียน
หัว
หัว
ใช่ฟางเอียนหัว
โหฟางเอียน โอ้ยยากอะคำเนี้ยไม่ได้นะไม่ได้ยากหรอกมันมันน่า
มันยากตรงไหนวะ ออ่างอะออ่างฟางเอียนหัว
เอียนเหรอ ฟางเอียนหัว
เออโอเคผ่านผ่านหนาวหนาวก่อนหนาวหนาวสั่น
เออ
เล่นหิมะ
ต้องต้องใส่ ไม่รู้
พี่แนนเล่นหิมะดิพี่แนนหิมะ พี่แนนเล่นหิมะหรือขอทานวะ
โอ้ฉันหนาวเหลือเกิน
คือแบบแยกไม่ออกขอทานหรือเปล่าวะ
บอกว่าไล่ไล่ไล่หิมะ
เล่นหิมะ อ่าโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาน้องๆไปด้วยการ Merry Christmas
And Happy New Year
แต่เราจะขออวยพรเป็นภาษาจีนให้กับน้องๆนะคะ圣诞节快乐และ新年快乐บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แม่งรู้สึก
ย
dead air ไปแป๊บนึง โยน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 ทำไมวะโยนทำไมวะ